สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้าชื่อเลยค่ะวันนี้นั้นเกม sakuraschoolsimulator นะคะวู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำตำรวจ vs กับ นักมวยนั่นเองค่ะ นะคะ และก็ เรา ผู้คนคิดว่า ถ้าเราปล่อยตัวลงไปมันจะเป็นกระโปรงเฉยๆหรือว่าจะเป็นแฉกแล้วก็ตกลงมาเหมือนกระโปรงขาสั้นแล้วมันสวยๆทุกคนคิดยังไง โอเค ให้เวลา10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเริ่มกันเลย1 2 3อุ้ยสวยอ่ะ นี่ค่ะถ้าตัวนัดลองมาแล้วหนึ่งครั้ง โอเคไปหานักมวยกันที่โรงเรียนว้าไปหานักมวยกันเลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราว้ามาหานักมวยแต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะเอานักมวยไปที่ อะไร ที่ สถานีตำรวจนะคะ ซึ่งเราจะว่าไปที่สถานีตำรวจกันเลยซึ่งเวลานี้ ไม่ควรนะคะ ไม่ควรยังไง ถ้าเราแบบว่าตืดมันก็จะแป๊บเดียว ถ้าเราวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปที่ตูนนั้น มันก็จะช้า มันเวลามันก็จะพอดี นะคะซึ่งเราจะวิ่งไปกันเลยตอนนี้55แล้วโอเค วิ่งไปก็คง8 นาทีแหละหรือว่า3 นาทีหรือว่า2 นาที แหละหรือว่า5 นาทีหรือ4 นาทีหรือว่า6 นาทีหรือว่า7 นาทีหรือว่า8 นาทีหรือว่า9 นาทีหรือว่า10 นาทีหรือว่า11 นาที นะคะ โอเค วิ่งแบบพี่ตูน อันที่เราพูดมาถ้ามันตรง แสดงว่าเราก็พูดถูก ซึ่งเราพูดแบบเรียนตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อาจจะเป็นนาทีก็ได้นะคะที่เราพูดมาเมื่อกี้ แต่มันไม่ถึง20ไม่ถึง11ไม่ถึง10แน่นอน ตัวนับว่า โอเคจะถึงสถานีตำรวจแล้ววิ่ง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  วิ่งโดยเราไม่ใช้เจ็ตแพ็ค นะคน จื้อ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 จะถึงสถานีตำรวจแล้วจะถึงสถานีตำรวจแล้ว โอเคถึงแล้วตอนนี้กี่นาที3 นาทีเฮ้ยเหมือนตอนแรกที่เราพูดเลยอ่ะโอเค นี่กัน เอ้าไม่เป็นไรเหรอ ยิงใส่ ลูกตาไอ้ยิงใส่หัว ไม่เป็นไรอ่ะผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิง อุ้ยผู้หญิงไม่เป็นไรหรอ โอเค งั้นไม่เป็นไร เฮ้ยไม่โดนจับแล้วเนี่ย โอเคงั้น อย่าพูดนะ ดูสิ ตอนนี้ณตอนนี้ แล้วก็มัน ไปเรื่อยๆทุกคนปล่อยให้ นักมวย ผู้ชายนั้น เหนื่อยกับการวิ่ง แล้วก็เหนื่อยกับการชนเหมือนกันนะคุณ ผู้ชายขึ้นช้าน่ะผู้ชายตามมา ไม่ถึงไหนเลย โอเคมาแล้ว จากตรงนี้ผู้ชายตาม มาถึงไหม ไม่รอดหรอกวันนี้ โอเค ไม่ ผู้ชายจะมาถึงณเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จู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  จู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  ตอนนี้คือน่าจะห้ามรับแบบพิเศษ โอเค ตอนนี้เราถึงสถานีตำรวจกันแล้วนะคะคน ดูสิว่า เขาจะตามมาถึงไหม ตามมาถึงไหม ไม่ อันที่ VF มันไม่ VF แล้ว มัน VF ตรงไหนเอ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงกันแล้วเหรอมาถึงกันแล้วเหรอมาถึงกันแล้วเหรอ อ่ะไม่เป็นไร มาที่นี่เลย เราจะหาระเบิดเวลาป้าม จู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 อยากรู้ 1,000 คืออะไร เอา 1,000 1 ชิ้นก่อน มาแล้ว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 อยู่ไหน มาอยู่นี่ พอไหม อ๋อ 1,000 ก็คือนี้ มันไม่เกี่ยว เฮ้ย มันก็ได้แหละ แต่ฉันอยากได้อันนี้ อยากได้นี้เลยอยากได้นี้เลยอ่ะ อยากได้สีดำๆเทาๆเนี่ย เดี๋ยววงให้ทุกคนอยากได้ไหน จึ๊บ อยากได้นี้อ่ะ เพื่อไปเปิดศึกกับนักมวย โอเค เราจะหากันนะคน ลอง500อะไรสักอย่างแหละ ที่ไม่ใช่บิ๊ก อันนี้อ่ะ เลยนับว่าเปิดศึกได้แน่นอน โอ้โห มันเริ่มเร็วขึ้น เร็วขึ้น มันคือพลุ มันไม่ใช่ อะไรเนี่ย ออกเฉยเลย ไปได้แล้ว เราจะลองวาร์ปเพื่อ โอเค เราจะวาร์ป ถ้าหาเจอเดี๋ยวเราบอกนะคน วาร์ป โอเคนะคน ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออันไหน แต่เราจะลองใช้กันค่ะ นี่ก็ไม่ใช่ เอาใหม่สิ มันจะเสียตังค์ไปมากแล้วนะ อันนี้ ดูสิ เฮ้ย หลุดมาได้แล้วเหรอ อย่าเพิ่งหลุดสิคะ มาตรงนี้ก่อนค่ะ มาหมุนก่อน หมุนก่อน มาหมุนก่อน โอ้ยเนาะมาหมุนก่อน มาหมุนก่อน โอ้เต้น อันนี้เต้นแต่ ผู้ชายน่าจะไม่ยอมเต้น โอ้ เมื่อไหร่จะหาเจอเนี่ย ลอง500อันนี้สิ ถ้ามันไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราจะใช้200มันต้องใช่สักอันสิ อุ๊ย เราเป็นอะไร ตอนนี้เราต้องควบคุมสติเราให้อยู่ เอา200เพราะว่าอันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาก็จะปรับอันให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่หาเรื่องเลยนะ ทำไงดี เอ้า เต้นเฉยเลย ถ้างั้นเราขอเป็น เป็นอะไรดี วันนี้ขอเป็น ป่วนคนนะคะตำรวจป่วนคนนะคะคลิปนี้คือตำรวจป่วนคนเนื่องจากเราทำอะไรนักมวยไม่ได้เพราะว่า พี่สตาร์เหมือนตำรวจเหมือนกัน ที่ เราจะเปลี่ยนหน้านะ ดูนะเราจะเปลี่ยนหน้าเราจะเปลี่ยนหน้ายังไง ไปดูกัน1 2 3ชูนี่เปลี่ยนปัดแล้วเราจะพูดกับผู้ชมนะคะ นี่ ซึ่งเรา จูไปจะไปจะไปจะไปไปไป เฮ้ยว่าไง เฮ้ย เฮ้ยหวัดดีหวัดดี โอ้ตอนนี้เรายังหา คนไม่ได้เลย นะ ใช่สิฉันยังหาคนนักมวยเนี่ยแบบว่า ทำอะไรไม่ได้จริงๆ จะให้ต่อสู้ด้วยก็ไม่ได้จริงๆเลยนะ อู้จริงสิเราทำอะไรนักมวยไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ หยีฟัน เราจะลองใช้ โอ้โห มองไกลๆก็แบบว่าอุ๊ย ยิ้มฟันอ้าปาก พอละ ต้องนี้หรอกป่วนคนกัน ซึ่ง ก็จะทำให้นักมวยคนนี้ออกมาจากวงกตนี้ได้ นอกจากเซบาย แล้วก็เซบายเหมือนกัน เซบาย อะไรเนี่ยบ๊ายบายแล้วเนี่ย ไงเข้าไปในนี้เลยอุ้ยเข้าไปสองคนเลยนะ โอเคเข้าไปสองคนเลย อันนี้ก็คือการป่วนคนเนาะ ใช่ไหม คลิปวันนี้ก็คือ เราทำอะไรนักมวยไม่ได้จริงๆงั้นเราขอเป็น ก็ป่วนคนแหละป่วนกันเถอะ ป่วนเลย เอ้ยนะ ทำชุดวิถีทางก็ยังไม่ได้ใช่ไหม อันไหนวงล้อนะ อันนี้เหรอ อันนี้วงล้อเหรอ วงล้อ อันนี้แหละ ซื้อมาเยอะๆ เหลือ300แล้ว น่าจะใช่แหละ อุ้ย ออกมาได้แล้วใช่ไหม เอา ซื้อมาตั้ง500เยอะๆ ไม่เห็นใช้ได้ผลเลย ดูนะ แล้วก็ดูนะ คืออะไร ไร้ประโยชน์มาก ไม่เป็นไร ไปเอาตังค์ที่บ้านเราก็ได้ แต่เราจะไม่ทำงานกับหัวเขียวนะ เสียเวลา โอเค ตอนนี้เรากำลัง ไปที่สถานีตำรวจคอน วิ่งมาที่ไหนเนี่ย นี่สถานีตำรวจคอน เนื่องจากของสิ่งนั้นมันไร้ประโยชน์มาก เราก็จะไม่เอานะคน ซึ่งเราจะไม่เอาข้างบนเป็นอันขาด ข้างบน500นะคน อันนี้ก็ลองไปแล้ว อันนี้ อันนี้เลย เอามาให้เยอะๆเลย เอามาให้เยอะเลย หมดแล้ว โอ้ย หมดแล้ว ประเด็นนะหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วว่า เฮ้ย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ ทำได้แค่ป่วนคน คน ก็นี่ไง ซื้อมาตั้งเยอะ ได้แค่นี้เหรอ มันไม่ใช่วงล้อนะคุณ ซื้อมาอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ยเนาะคุณ แป๊บนะ เราหาวงกลมให้ได้ก่อน เดี๋ยวเราไปคลิป ซื้อมาตั้งเยอะ ได้ประโยชน์มาก 1,000 ไม่ได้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  อันไหน 500 อันนี้กัน ซื้อให้เยอะ อันนี้ก็หมด เฮ้ย มาดูกัน อันนี้ คือ คุณเต้นไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน อันนี้ก็เต้น โอ้ยเต้น อุ้ยเสียงคุเราจะทำให้หัวหน้าคนนี้เต้นนะคะ เต้นเลยครับ เต้นกันหมดนี้เลยครับ เต้นกันหมดนี้เลย โอเค เราจะทำให้เต้นกันหมดนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เต้น อันนี้ก็เต้น การทะเลาะกัน ก็ต้องเต้นไปด้วยครับ โอเค เต้นข้างล่างพอแล้ว โอเค ไปคลิปกัน โอเค พอแล้ว สำหรับวันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อ่ะ บ๊ายบาย